สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ จากที่ได้มีหลายคอมเมนต์ขอให้เราทำเกี่ยวกับ 4 จตุรเทพให้ และเมื่อถึงเวลาอันสมควรถึงคิวว่างที่จะได้ลง เราก็เลยมาจัดให้ได้รับชมกันในคลิปนี้โดยเราจะเปิดด้วย 4 จตุรเทพแห่งภูมิภาคคันโตในเจนที่ 1 กันก่อน ส่วนภูมิภาคอื่นๆในเจนต่อๆไป ถ้าพอมีคนสนใจบ้างไว้เราจะค่อยๆทยอยทำลงนะครับขอแอบบอกไว้นิดนึงว่าเราจะเน้นไปที่ข้อมูลจากในเกมเป็นหลักโดยจะมีข้อมูลจากอนิเมะซีรีส์หลักเสริมให้ด้วยและเราจะไม่ขอพูดถึงข้อมูลจากอนิเมะจักรวาลอื่น อย่างเช่นโปเกมอนออริจินหรือโปเกมอนเจเนเรชันหรือในมังงะนะครับ เพราะไม่งั้นพวกเราทีมงานเองคงจะสับสนมึนงงกันเป็นแน่แท้ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่า Elite Four กันก่อนนะครับ4จตุรเทพหรือ Elite Four มาจากคำว่า Four Heaven Kings กลุ่มเทพผู้พิทักษ์ทั้ง 4 และการรวมตัวกันของผู้นำ4คนในคำว่า Big Four สำหรับในโปเกมอนก็จะหมายถึงโปเกมอนเทรนเนอร์4คนที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในลีกโปเกมอนระดับภูมิภาคเป็นรองแค่เพียงแชมเปี้ยนของโปเกมอนลีกเท่านั้น ผู้ที่จะมาท้าทาย 4 จตุรเทพได้ จะต้องมีเข็มกลัดหรือเหรียญตราที่เป็นสัญลักษณ์การเอาชนะยิมครบทั้ง 8 อันจากทั่วภูมิภาค ทั้งนี้ก็จะยกเว้นแค่ในอโลลาที่จะเป็นการทดสอบเกาะแทน และถ้าเราต้องการจะเป็นแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคก็จะต้องเอาชนะ 4 จตุรเทพและแชมเปี้ยนคนปัจจุบันให้ได้ติดต่อกัน โดยที่ไม่แพ้ใครเลย เพราะถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาก็จะต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ส่วนในเจนที่ 9 การท้าทาย 4 จตุรเทพจะมีชื่อเรียกว่า Elite Test เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินแชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่กว่า และสำหรับเจนที่ 8 โปเกมอนลีกของภูมิภาคกาลาจะเป็นการแข่งขันแชมเปี้ยนคัพแทนการท้าทาย 4 จตุรเทพและความหมายของ Elite Four คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับ 4 จตุรเทพแห่งคันโตกันดีกว่าครับ โดยเริ่มกันที่คนแรกลอเรไลหรือคันนะหญิงสาวใส่แว่นผมแดง ไม่มีข้อมูลอายุของเธอที่แน่ชัดแต่จากในมังงะโปเกมอนสเปเชียลเธอเกิดวันที่ 15 มีนาคม เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนประเภทน้ำแข็ง เป็นคนภูมิภาคคันโต บ้านเกิดอยู่ที่โฟไอแลนด์หรือเกาะที่ 4 เป็นเกาะเล็กๆจากทั้งหมด 7 เกาะของเซวีไอแลนด์หรือหมู่เกาะนานาชิมะ ซึ่งเกาะที่ 4 เป็นเกาะที่หวาเวไม่มีเส้นทางที่เชื่อมต่อกับเกาะไหนเลย และไม่มีอะไรสำคัญ หรือเป็นจุดเด่นของเกาะเลย นอกจากเป็นบ้านเกิดของคันนะที่เป็นหนึ่งใน 4 จตุรเทพหรือถ้าจะมีก็จะมีถ้ำไอซ์ฟอลที่คันนะได้พบเจอกับลาปลาสและจับมันไว้ได้เมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กและในเกมภาครีเมคเจน1อย่าง Fire Red Leaf Green คันนะได้กลับมายังบ้านเกิดของเธอเพื่อปกป้องถ้ำไอซ์ฟอลจากแก๊งร็อกเก็ตจากในอนิเมะคันนะจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Mandarin Island Mismatch Pokemon Original Series EP ที่ 99 และสำหรับเวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อของคันนะควรจะต้องชื่อว่าลอเรไลแต่มีการพากย์ชื่อของเธอในตอนนี้ว่าพรีมาและจากในข้อมูลที่บอกลักษณะนิสัยของคันนะก็ยังใช้ชื่อว่าพรีมาเลยนะครับสับสนมึนงงไปหมดโดยคันนะมักจะใช้เวลาว่างพักผ่อนชื่นชมธรรมชาติอยู่ที่เกาะแมนดารินตั้งอยู่ทางตอนใต้และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะออเรนจ์เธอได้บอกว่าชีวิตของเธอจะไหลไปตามกระแสน้ำและก็จะแข็งเหมือนน้ำแข็งในเวลาต่อสู้ ซึ่งทักษะการต่อสู้ของคันนะได้รับการยกย่องอย่างสูงและเธอก็มักจะออกสื่อบ่อยครั้งคาซึมิเพื่อนร่วมทางหญิงคนแรกของซาโตชิเองก็ชื่นชมคันนะด้วยเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ค่อยสนใจชื่อเสียงหรือการยกย่องจากผู้อื่นเลยเธอมักจะให้คำปรึกษากับเหล่าเทรนเนอร์หน้าใหม่เธอจะสอนให้เทรนเนอร์ค้นหาความแข็งแกร่งและเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์กับโปเกมอนส่วนโปเกมอนของคันนะที่เราจะได้เห็นจากในอนิเมะก็จะเปิดตัวตอนเดียวกับเธอนั่นแหละครับซึ่งจะมีอยู่ 4 ตัวได้แก่ยาโดรันโปเกมอนปูเส ฉวนประเภทน้ำพลังจิตคณะเรียกยาโดรันของเธอออกมาเพื่อหยุดการอาละวาดของลิซาดอนของซาโตชิและในระหว่างการบรรยายคณะก็ใช้ยาโดรันโจมตีด้วยท่า Mega Punch เอาชนะไคริกี้ไปได้ ต่อมาคือจูกอนโปเกมอนสิงโตทะเลประเภทน้ำน้ำแข็งมันจะโผล่มาแค่แป๊บเดียวในการบรรยายของคณะซึ่งมันก็ได้ใช้ท่า Aurora Beam เอาชนะกาลากาละไปได้ ตัวที่ 3 พาเชนโปเกมอนหอยกาบคู่ประเภทน้ำน้ำแข็งมันเป็นโปเกมอนตัวหลักที่คณะใช้ในการบรรยายให้มันโจมตีด้วยท่า Blizzard เอาชนะยุนเกเลอร์ไปได้ และที่สำคัญมันได้โจมตี combo ด้วยท่า Aurora Beam และ Take Down เอาชนะปิกาจูของซาโตชิไปได้อย่างง่ายดายและตัวที่ 4 ลูจูล่าโปเกมอนรูปร่างเหมือนคนประเภทน้ำแข็งพลังจิตคณะเรียกลูจูล่าออกมาเพื่อช่วยปิกาจูของซาโตชิจากแก๊งร็อกเก็ตโดยมันได้โจมตีด้วยท่า Ice Punch หมัดน้ำแข็งและต่อด้วยท่า Blizzard ส่งแก๊งสามฮากลับบ้านเก่าจากในอนิเมะซีรีส์หลักโปเกมอนของคณะที่เราจะได้เห็นก็มีแค่ 4 ตัวนี้นี่แหละครับส่วนในเกมโปเกมอนภาคหลักแน่นอนว่าเธอเป็นหนึ่งใน 4จตุรเทพแห่งคันโตเป็นจตุรเทพคนแรกที่เราจะต้องสู้ด้วยก็จะต้องโผล่มาในเกมโปเกมอน Gen 1อยู่แล้วอย่างในภาค Red and Blue โปเกมอนของเธอจะมีอยู่ 5 ตัวได้แก่จูกอนพาเชนยาโดรันลูจูล่าและลาพลัสโปเกมอนพาหนะประเภทน้ำน้ำแข็งส่วนในภาค Yellow โปเกมอนของเธอก็จะมีเหมือนเดิมและในช่วง Gen ที่ 3 จะเป็นภาครีเมค Gen 1 อย่าง Fire Red Leaf Green โปเกมอนทั้ง 5 ตัวของเธอก็ยังเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นการ rematch กับเธออีกครั้งเธอได้มีโปเกมอนตัวใหม่มาแทนที่ยาโดรันของเธอซึ่งก็คืออิโนมูโปเกมอนหมูป่าประเภทน้ำแข็งดินจากนั้นก็ต้องข้ามไปยาวๆถึงในช่วง Gen ที่ 7 เลยครับเพราะเธอจะโผล่มาอีกครั้งในภาค Let's Go Pikachu Let's Go Eevee โปเกมอนทั้ง 5 ตัวของเธอก็จะคล้ายกับตอนรีเมค Gen 1 แต่พอถึงตอน rematch เธอจะมี 6 ตัวแล้วครับและตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คืออโลล่าแซนแพนโปเกมอนหนูประเภทน้ำแข็งเหล็กและทางเราคิดว่าการต่อสู้กับเธอครั้งนี้ก็น่าจะถือว่ายากที่สุดแล้วละมั้งครับเพราะโปเกมอนแต่ละตัวของเธอต่างก็มีท่าโจมตีที่หลากหลายเอามากๆอย่างเช่นมอนน้ำพลังจิตอย่างยาโดรันก็ยังมีท่าประเภทไฟอย่าง Flamethrower ลาปลาสก็ยังมีท่าสายฟ้าอย่าง Thunder และท่ามังกรอย่าง Dragon Pulse เป็นต้นคนที่2บลูโน่หรือชิบะพ่อหนุ่มกล้ามโตบึกบึนเป็นจตุรเทพคนที่2ที่เราจะต้องสู้ด้วยไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นคนภูมิภาคคันโตหรือเจอโตและไม่รู้บ้านเกิดของเขาด้วยแต่ที่รู้ได้แน่ชัดเลยก็คือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนประเภทต่อสู้เขาอาศัยอยู่กับพวกมันและร่วมฝึกฝนด้วยกันตลอดแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญโปเกมอนต่อสู้ในทีมของเขาก็จะมีโปเกมอนงูหินอย่างอีวาที่เป็นประเภทหินดินด้วยและโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดของชิบะก็จะเป็นไคริกี้โปเกมอนจอมพลังประเภทต่อสู้ชิบะมักจะไปเซวีไอแลนด์หรือหมู่เกาะนานาชิมะเป็นประจำโดยเขาจะไปเอมเบอร์สปาของเกาะที่1และไปซื้อเลชแคนดี้บาร์ของเกาะที่2และเขายังเคยไปฝึกกับบลอลี่หรือโทกิผู้นำยิมประเภทต่อสู้แห่งภูมิภาคโฮเอ็นที่เซวอลแคนยอนแห่งเกาะที่7อีกด้วยส่วนในอนิเมะซีรีส์หลักถ้าไม่นับเงาที่คล้ายว่าจะเป็นเขาที่โผล่มาในตอนแรกของอนิเมะโปเกมอนชิบะจะโผล่มาครั้งแรกอย่างเป็นทางการในโปเกมอน Original Series EP ที่ 71 ตอน Two Master The Unexpected ซึ่งถ้าไม่นับโคกะหรือเคียวชิบะถือว่าเป็นจตุรเทพคนแรกที่ปรากฏตัวมาในอนิเมะซีรีส์หลักเลยนะครับโดยจากในตอนนี้ซาโตชิกับทาเคชิมาขอฝึกกับชิบะชิบะจึงรับเป็นศิษย์ให้ช่วยสับฟืนแบกน้ำและงานอื่นๆจนคาซึมิเริ่มสงสัยว่าชิบะจะหลอกใช้งานเพื่อนของเธอหรือเปล่าและเมื่อทาเคชิได้พิสูจน์พลังของชิบะชิบะจึงยอมรับว่าเขาไม่มีเทคนิคการฝึกโปเกมอนเลยเขาแค่อยากหาคนมาช่วยทำงานแค่นั้นทำให้ภาพลักษณ์ของชิบะที่ทาเคชิอุตส่าห์ปลื้มมาตั้งนานต้องแตกสลายไป และช่วงท้ายของตอนที่ชิบะช่วยหยุดการอาละวาดของอีวากยักษ์เอาไว้ได้ เขาก็ได้สอนว่าความลับที่แท้จริงของการฝึกโปเกมอนคือเทรนเนอร์และโปเกมอนจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกัน และโปเกมอนของชิบะที่โผล่มาในอนิเมะตอนนี้ก็จะมีอีวักยักษ์ที่เขาได้ช่วยมันเอาไว้และก็จับเอาไว้ได้ และเอบิวาร่าโปเกมอนนักชกประเภทต่อสู้ ซึ่งมันก็โผล่มาแค่ช่วงสั้นๆในวิดีโอก็แค่นั้น ส่วนในเกม gen ที่1โปเกมอนของชิบะจะมี 5 ตัวด้วยกัน ได้แก่อีวัก2ตัวเอบิวาร่าซาวามูล่าโปเกมอนนักเตะประเภทต่อสู้ และไคริกิซึ่งหน้าตาของชิบะจากในเกม gen ที่1จะเหมือนว่าเขาหลับตาคล้ายกับทาเคชิถึงว่าล่ะครับทาเคชิถึงได้ปลื้มเขาขนาดนั้น เพราะว่าหลับตาเหมือนกันนี่เอง ต่อไป gen ที่ 2 แห่งภาค Gold Silver Crystal ชิบะก็จะเป็นหนึ่งใน 4จตุรเทพแห่งภูมิภาคโจโตด้วยนะครับ และโปเกมอนของเขาจากในเกม gen นี้ก็จะมี 5 ตัวเหมือนเดิม แต่ที่ต่างออกไปก็คืออีวัก1ตัวจะเปลี่ยนไปเป็นมอน gen 2 อย่างคาโพเอล่าโปเกมอนยืนกลับหัวประเภทต่อสู้ และใน gen ที่ 3 ที่เป็นภาครีเมค gen 1โปเกมอนของเขาก็จะมีแบบเดียวกับ gen 1เป๊ะแต่จะมีการ rematch ที่อีวักทั้ง 2 ตัวของเขาจะพัฒนาร่างไปเป็นฮากาเนลโปเกมอนงูเหล็กประเภทเหล็กดิน ส่วนใน gen ที่ 4 ที่เป็นภาครีเมค gen 2 อย่าง Heart Gold Soul Silver โปเกมอนของเขาก็จะเหมือนใน gen 2 เป๊ะจะต้องรอให้ถึงการ rematch อีวักของเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นโปเกมอนต่อสู้อย่างฮาริเทยามะโปเกมอนผลักกระแทกประเภทต่อสู้ และลูคาริโอโปเกมอนคลื่นพลังประเภทต่อสู้เหล็กแบบนี้ก็ค่อยดูสมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญประเภทต่อสู้ขึ้นมาหน่อย และสุดท้ายในช่วง gen ที่7แห่งภาค Let's Go Pikachu Let's Go Eevee โปเกมอนก็จะคล้าย gen ที่1และอีวักตัวหนึ่งจะเป็นเนียโรบอนโปเกมอนลูกอ๊อดประเภทน้ำต่อสู้แทน และในการ rematch ของภาคนี้ก็จะเพิ่มอโลล่าโกโรเนียโปเกมอนเมกะตันประเภทหินไฟฟ้าเข้ามา และสุดท้ายนี้สังเกตอะไรไหมครับ ลักษณะท่าทางของชิบะจะในเกมทุกภาคที่เราจะต้องสู้ด้วย จะเป็นการนั่งทุกภาคเลยล่ะครับ ไม่มีภาคไหนที่เขายืนเลย สงสัยเขาน่าจะเมื่อยละมั้งครับ คนที่ 3 อากาชาหรือคิคุโกะคุณยายในชุดสีม่วง เป็นจตุรเทพในลำดับที่ 3 และเช่นเดียวกับชิบะไม่รู้ข้อมูลบ้านเกิดของเธอ และไม่ทราบแน่ชัดว่าเธอเป็นคนคันโตหรือโจโต แต่ที่รู้คือเธอเชี่ยวชาญโปเกมอนประเภทผีและถึงอย่างนั้นโปเกมอนของคิคุโกะทุกตัวเป็นประเภทพิษหมดเลยครับ และจะเน้นไปที่ตัวที่มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวเป็นหลักคงเพราะว่าในเกม gen ที่1โปเกมอนผีมีแค่ร่างสายพัฒนาของเจ้าโกสละมั้งครับโปเกมอนของคิคุโกะเลยต้องหาประเภทอื่นเข้ามาแทนที่ และข้อมูลจากในเกมได้บอกเอาไว้ว่าณปัจจุบันคิคุโกะเป็นเทรนเนอร์ที่มีอายุมากที่สุดแล้วล่ะครับทำให้มีเทรนเนอร์รุ่นใหญ่มากมายที่มองคิคุโกะเป็นไอดอล โดยเธอจะเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่ายมาก และเธอมองว่าโปเกมอนมีไว้เพื่อต่อสู้เท่านั้นคิคุโกะและ Professor Oak หรือดรโอกิโดะหรือดรออคิดพวกเขาทั้งสองรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก โดยดรออคิดเป็นคนอัธยาศัยดี พยายามพูดคุยและช่วยเหลือคิคุโกะแต่คิคุโกะกลับรู้สึกว่าน่ารำคาญเพราะเธอชอบการอยู่คนเดียวมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นดรออคิดก็ battle เก่งกว่าคิคุโกะ เธอจึงพยายามต่อสู้กับดรออคิดครั้งแล้วครั้งเล่าจนพวกเขาเป็นคู่แข่งกันเรื่อยมาและจากการที่ได้ใช้เวลารู้จักกันและ battle กันมาเป็นเวลานานถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากสำหรับคิคุโกะแต่แล้ววันหนึ่งดรออคิดก็เกิดสนใจการวิจัยโปเกมอนและคิดที่จะสร้างโปเกเด็กซ์ขึ้นมา เขาจึงเลิกการ battle ทำให้คิคุโกะโกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอรู้สึกเหมือนกับว่าโดนดรออคิดหักหลังทั้งที่สู้กันมาตั้งนานมาเลิกง่ายๆซะอย่างนั้น จากในอนิเมะซีรีส์หลักคิคุโกะเป็นคนที่มีความมั่นใจในการต่อสู้เธอตั้งตารอที่จะได้ battle กับเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งอยู่เสมอ และเธอมีกลยุทธ์การต่อสู้อันสุดยอดที่จะสังเกตการก่อนและหาช่องเพื่อตอบโต้ และกว่าที่คิคุโกะจะได้เปิดตัวในอนิเมะจะต้องรอไปถึงภาค Ruby and Sapphire เลยล่ะครับ และเธอก็เป็นจตุรเทพคนสุดท้ายแห่งคันโตและโจโต ที่ได้ออกจอทีวีเลยด้วยโดยจะเป็นในตอน The Scheme Team EP ที่ 132 ในตอนนี้คิคุโกะทำหน้าที่เป็นผู้นำยิมชั่วคราวของเฟอริเดียนยิมหรือยิมโทคิวะแล้วซาโตชิที่กำลังเดินทางกลับบ้านเกิดได้ผ่านมาเจอเขาจึงท้าสู้กับเธอถึงแม้ว่าซาโตชิเพิ่งจะได้ตำแหน่ง top 8 จากการแข่งขันโฮเอ็นลีกแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคิคุโกะอยู่ดีแต่ถึงอย่างนั้นคิคุโกะก็ประทับใจในเทคนิคการต่อสู้ของซาโตชิเธอจึงได้บอกว่าเธอเป็นหนึ่งใน4จตุรเทพและเธอได้แนะนำให้ซาโตชิไปท้าสู้ที่ Battle Frontier และเธอก็ได้พูดให้กำลังใจกับเขาส่วนโปเกมอนของเธอจากในตอนนี้ที่เราจะได้เห็นก็จะมีอยู่2ตัวด้วยกันนั่นก็คือเก่งก้าโปเกมอนเงาประเภทผีพิษซึ่งเจ้าตัวนี้นี่แหละครับที่คิคุโกะใช้ต่อสู้กับปิกาจูของซาโตชิแล้วเอาชนะมาได้อีกตัวคือโกแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบินเธอใช้โกแบทเพื่อช่วยปิกาจูของซาโตชิจากพวกแก๊งร็อกเก็ตและร่วมมือกันโจมตีไล่พวกเขาไปก็ครบจบที่2ตัวนี้ส่วนในเกม gen ที่1โปเกมอนของเธอจะมีด้วยกันทั้งสิ้น5ตัวได้แก่เกงก้า2ตัวโกแบทโกสโตโปเกมอนแก๊สประเภทผีพิษและอาร์บ็อกโปเกมอนงูเห่าประเภทพิษส่วนในภาครีเมค gen 1อย่างภาค Fire Red Leaf Green ก็เหมือนเดิมแต่ในการ rematch ก็จะเปลี่ยนไปโกแบทของเธอจะพัฒนาร่างเป็นโครแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบินส่วนโกสโตก็จะออกจากทีมไปและได้มูมาโปเกมอนกรีดร้องประเภทผีเข้ามาแทนจากนั้นก็ข้ามยาวไป gen ที่7ในภาค Let's Go Pikachu Let's Go Eevee โปเกมอนของเธอก็จะคล้ายตอน gen ที่1ต่างกันก็แค่โกสโตจะเป็นมาตาโดกัสโปเกมอนแก๊สพิษประเภทพิษแทนและสุดท้ายการ rematch ของภาคนี้เธอจะมีโปเกมอนตัวที่6ครบทีมและตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือโลล่ากาลากาละโปเกมอนผู้ดูแลกระดูกประเภทไฟผีและสังเกตอะไรไหมครับจากทุกภาคที่กล่าวมาเกงก้า2ตัวอาบอกและโกแบทหรือร่างพัฒนาจะอยู่ในทีมของเธอเสมอไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปนานแค่ไหนถือว่าเธอค่อนข้างมั่นใจในทีมของตัวเองพอสมควรเลยแหละครับและจตุรเทพคนที่4คนสุดท้ายแห่งคันโตแลนซ์หรือวาตารุพ่อหนุ่มผมแดงสวมผ้าคลุมเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนประเภทมังกรและโปเกมอนที่มีรูปร่างคล้ายมังกรโดยเขาเชื่อว่าโปเกมอนมังกรเก่งกาจมากและยากจะเอาชนะเขาเป็นที่รู้จักในฐานะเทรนเนอร์ที่ทั้งเท่และกล้าหาญมีแฟนคลับติดตามเป็น FC จำนวนมากในอดีตเขาเคยฝึกฝนกับแคลร์หรืออิบุกิอยู่ที่ Blackthorn City หรือเมืองฟุซึเบะเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อเพิ่มประสบการณ์และความแข็งแกร่งให้กับโปเกมอนของเขาทำให้วาตารุและอิบุกิได้เรียนรู้จากกันและกันและได้มีมิตรภาพที่ดีต่อกันและข้อมูลจากในเกมอิบุกิเป็นลูกพี่ลูกน้องของวาตารุและเมืองฟุซึเบะก็เป็นบ้านเกิดของวาตารุโดยมีมาสเตอร์ผู้นำของกลุ่มดากอนเทมเมอร์เป็นคุณปู่ของเขาต่อมาหลังจากที่วาตารุฝึกฝนกับอิบุกิจนแข็งแกร่งขึ้นแล้วเขาก็สามารถคว้าแชมป์โปเกมอนลีกกลายเป็นแชมเปี้ยนและได้รับความยกย่องชื่นชมอย่างล้นหลามจากเหล่าเทรนเนอร์ในภูมิภาคหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์กรนักสืบโปเกมอนหรือในชื่อโปเกมอนจีแมนซึ่งองค์กรนี้จะแทรกซึมสืบสวนผู้ที่ทำร้ายหรือใช้งานโปเกมอนในทางที่ไม่ดีหรือผิดกฎหมายแล้วส่งข้อมูลไปให้คุณตำรวจจุนซ่าเพื่อทำการจับกุมโดยวาตารุจากในอนิเมะซีรีส์หลักได้เปิดตัวครั้งแรกในตอน Talking About an Evolution Pokemon Original Series EP ที่ 235 เขาถูกส่งตัวไปตรวจสอบแผนการของแก๊งร็อกเก็ตที่ Lake of Rage หรือทะเลสาบแห่งความโกรธและก็ได้พบเจอกับซาโตชิและตามประสาพระเอกซาโตชิอาสาจะช่วยแต่วาตารุก็ห้ามเอาไว้เพราะว่ามันอันตรายมากเขาได้ปลอมตัวและแทรกซึมเข้าไปในฐานทัพของแก๊งร็อกเก็ตจนได้รู้ว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตกำลังพยายามตรวจสอบคุณสมบัติของแกราดอสสีแดงเพื่อที่จะบังคับให้มันพัฒนาร่างในช่วงท้ายหลังจากทำลายห้องทดลองและแผนการของแก๊งร็อกเก็ตเรียบร้อยแล้ววาตารุก็ได้ใช้ไคริวของเขาหยุดการอาละวาดของแกราดอสสีแดงและได้จับมันเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันทำลายเมืองมาโฮกานีทาวน์หรือเมืองโช จิและก่อนจากกันเขาก็ได้บอกกับซาโตชิว่าเขาจะดูแลมันเป็นอย่างดีจนมาถึงปัจจุบันในโปเกมอนเจอร์นี่วาตารุก็มีตำแหน่งเป็นแชมเปี้ยนคนปัจจุบันของทั้งคันโตและโจโตและได้เป็นถึงอันดับที่ 4 จาก top 8 ของโลกหรือ Master 8 แห่งโปเกมอน World Championship ซึ่งวาตารุเป็นแชมป์ระดับภูมิภาคและเป็นหนึ่งใน Master 8 เพียงคนเดียวที่ซาโตชิเคยพบเจอแต่ก็ไม่เคยต่อสู้ด้วยเลยและเขายังเป็นเพียงคนเดียวในการแข่งขัน Master 8 Tournament ที่เป็นตัวแทนของ2ลีกโดยการเป็นแชมป์ของทั้งคันโตและโจโตส่วนโปเกมอนของวาตารุที่ได้โผล่มาในอนิเมะซีรีส์หลักจะมี 3 ตัวได้แก่ไคริวโปเกมอนมังกรประเภทมังกรบินมันได้เปิดตัวใน EP ที่ 236 ต่อจากตอนที่วาตารุเปิดตัวนั่นแหละครับและมันก็ได้ช่วยหยุดการปะทะกันของกาดอนและไคโอกาในโปเกมอนรูบี้แอนด์ซัฟไฟร์ EP ที่ 98 ตอน The Shuffle of Legends ตัวที่ 2 เกียราดอสโปเกมอนเหี้ยมโหดประเภทน้ำบินและมันก็คือเกียราดอสแดงหรือ Shiny เกียราดอสที่วาตารุจับได้ในตอนที่เราได้บอกไปนั่นแหละครับและมันก็เป็นอีกตัวที่วาตารุใช้เพื่อหยุดการปะทะกันของกราดอนและไคโอกาจากใน EP ที่ 97 และ 98 จากนั้นมันก็หายหน้าหายตาไปนานจนได้มาโผล่อีกครั้งในโปเกมอนเจอร์นี่ EP ที่ 12 ตอน Clash of the Titans เป็นตอนเปิดตัวของโปเกมอน World Championship ซึ่งวาตารุได้ปะทะกับแดนดี้แล้วเขาก็ได้พ่ายแพ้ไปในตอนนี้และอีกตัวคือซาซันดราโปเกมอนป่าเถื่อนประเภทมืดมังกรมันโผล่มาในการต่อสู้ Master 8 Tournament ที่วาตารุได้สู้กับเดียนชาหรือคาเน่และมันก็พ่ายแพ้ให้กับเซอร์ไนท์ของคาเน่เพราะด้วยประเภทที่มันแพ้ทางอย่างหนักหน่วงส่วนในเกม gen ที่1โปเกมอนของวาตารุจะมีอยู่ 5 ตัวได้แก่เกียราดอสไคริวฮาคุริวโปเกมอนมังกรประเภทมังกร 2 ตัวและเพทราโปเกมอนฟอสซิลประเภทหินบินก็จะมี 2 ตัวที่ไม่ใช่มังกรแค่มีรูปร่างคล้ายเฉยๆทำไงได้ก็ใน gen ที่ 1 มีมังกรแค่พวกร่างสายพัฒนาของไคริวเท่านั้นต่อมาใน gen ที่ 2 แห่งภาค Gold Silver Crystal เราก็จะได้สู้กับเขาในฐานะแชมเปี้ยนโปเกมอนของเขาจะมีอยู่ 6 ตัวตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือมอนมังกรที่ไม่ใช่มังกรลิซาดอนโปเกมอนเปลวเพลิงประเภทไฟบินฮาคุริว 2 ตัวในทีมเดิมจะพัฒนาร่างเป็นไคริวส่วนตัวที่เหลืออีก 3 ตัวยังเหมือนเดิมภาครีเมค gen 1ก็จะเหมือนกับตอน gen 1แต่ในการ rematch กับเขาฮาคุริวตัวหนึ่งจะพัฒนาร่างเป็นไคริวส่วนอีกตัวจะถูกแทนที่ด้วยคิงดราโปเกมอนมังกรประเภทน้ำมังกรต่อไปภาครีเมค gen 2 Heart Gold Soul Silver มอนก็จะเหมือน gen 2 ที่มีไคริว 3 ตัวแต่ตอน rematch สำหรับภาคนี้โปเกมอนของเขาจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะซึ่งจะมีเกียราดอสลิซาดอนและไคริวที่ยังคงอยู่และอีก 3 ตัวจะเป็นโบแมนดาโปเกมอนมังกรประเภทมังกรบินกาเบลียสโปเกมอนความเร็วเสียงประเภทมังกรดินและจิลทาลิสโปเกมอนทำเพลงประเภทมังกรบินนอกจากนี้ยังมีการต่อสู้ในรูปแบบ multi battle กับอิบุกิอีกด้วยส่วนใน gen ที่ 5 อย่างภาค Black 2 White 2 วาตารุก็จะมีบทบาทในโปเกมอน World Tournament โปเกมอนของเขาก็จะมีไคริวคิงดราฟลายกอนโปเกมอนภูตประเภทมังกรดินโอโนโนคุสโปเกมอนกรามขวานประเภทมังกรและซาซันดราตัวเดียวกับที่เขาใช้ใน Master 8 Tournament จากใน anime และสุดท้ายใน gen ที่ 7 แห่งภาค Let's Go Pikachu Let's Go Eevee นอกจากเกราดอสไคริวและเพทราที่เหมือนตอน gen 1 แล้วอีก 2 ตัวจะเป็นลิซาดอนและซีดราโปเกมอนมังกรประเภทน้ำส่วนในตอน rematch จะมีเพิ่มมา 1 ตัวแต่ทั้ง 5 ตัวที่เจอกันครั้งแรกก็จะยังเหมือนเดิมนึกว่าซีดราจะพัฒนาร่างเป็นคิงดราซะเองแต่ก็ไม่ใช่ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คืออโลล่านัชชีโปเกมอนมะพร้าวประเภทพืชมังกรทั้งหมดก็จะประมาณนี้นี่แหละครับและเท่าที่สังเกตโปเกมอนของวาตารุในแต่ละภาคแต่ละครั้งที่จะได้เจอถือว่าเปลี่ยนไปเยอะกว่าจตุรเทพทั้ง 3 คนที่ผ่านมาอีกนะครับมีโปเกมอนให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนเพียบเลยที่ถ้าในอนิเมะได้ใช้โปเกมอนที่มีอย่างในเกมแบบเต็มที่เขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์พลิกเข้ารอบแทนคาเน่ก็เป็นได้ จบแล้วครับสำหรับข้อมูลของเหล่าสี่จตุรเทพแห่งภูมิภาคคันโตก็ถ้าพอมีคนสนใจบ้างก็อาจจะหาทำของภูมิภาคอื่นๆให้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยครับขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้า